เล่าหุ้นนอก JPMorgan Chase แอนด์ Co ธนาคารและสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ พบกับสองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นที่ชื่อว่า JPMorgan Chase แอนด์ Co หรือ jpm jpm เนี่ยเป็นธนาคารและสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และยังเป็นหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่นครนิวยอร์ก บริษัทให้บริการทางการเงินครบวงจร ทั้งในระดับบุคคล ธุรกิจ รวมไปถึงองค์กรขนาดใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนทางการเงินเบื้องต้นของเขากันดีกว่านะครับ พี อี จะอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเจ็ด Price per book value จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด Price to sale ratio จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ อาร์ โอ อี จะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่า Dividend Yield จะอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และก็ ดี อี ratio จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ก็จะเป็นรายได้และก็กำไรสุทธิย้อนหลังไป ห้า ปีนะครับของ JP Morgan ซึ่งจะเห็นได้ว่ารายได้และก็กำไรเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ลักษณะผลิตภัณฑ์และก็บริการของเขาเนี่ยจะประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักๆนะครับ หนึ่ง ก็คือธนาคารเพื่อบุคคลและธุรกิจขนาดเล็ก โดยบริการบัญชีเงินฝาก สินเชื่อ บัตรเครดิต และบริการทางการเงินอื่นๆ สอง คือการธนาคารเพื่อองค์กรและการลงทุน บริการที่ปรึกษาทางการเงิน การจัดการสินทรัพย์ และการระดมทุน สาม ก็คือการจัดการสินทรัพย์และความมั่นคง บริการบริหารจัดการการลงทุนและวางแผนการเงิน สี่ คือบริการการชำระเงินและการประมวลผลธุรกรรม เป็นโซลูชันการชำระเงินสำหรับธุรกิจและก็องค์กรครับ ในส่วนแนวโน้มธุรกิจและกลยุทธ์ของเขาเนี่ย JPMorgan Chase แอนด์ Co เนี่ยเขามุ่งเน้นการขยายธุรกิจผ่านการลงทุนในเทคโนโลยีดิจิทัล การเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการลูกค้าและการขยายตลาดอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง ก็คือความผันผวนของเศรษฐกิจโลก แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อความสามารถในการปล่อยสินเชื่อและก็การลงทุนนะครับ สอง คือการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายและกฎระเบียบ แน่นอนว่าจะส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจและต้นทุนในการปฏิบัติตามข้อกำหนด และ สาม คือการแข่งขันจากสถาบันการเงิน รวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อส่วนแบ่งการตลาดและกำไรของบริษัทครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ